สวัสดีค่ะ คลิปนี้มารีวิวเหรียญที่ส่งมาจาก เอฟ ซี นะคะที่น่าแกะกล่องเรียบร้อยค่ะ มาดูกันว่า เอฟ ซี ส่งอะไรมานะคะ จากคุณสุทินนะคะ คุณสุทิน ชื่อจริงก็สุทิน ชื่อในไลน์ก็สุทิน เนี่ยค่ะ วิธีการนะคะ ตามที่ป้านาถบอกเลยค่ะนะคะ คุณสุทินส่งมานะคะ คือขั้นตอนและวิธีการตามที่ป้านาถบอกเป๊ะเลยเขาทำตามขั้นตอน คือเพิ่มเพื่อนใน แอปเขียวนะคะ เพิ่มเพื่อนแล้วก็ถ่ายรูปเหรียญส่งมาให้ดูป้านาถตีราคานะคะ พอใจ ก็ส่งมาขายตามนี้เลยค่ะ พอใจขายก็ส่งมา ขอที่อยู่อะค่ะป้านาถให้ที่อยู่ไปแล้วก็ส่งของมาแบบนี้ เหรียญอะไรราคาเท่าไหร่นะคะเขาก็ เพราะเพราะเพราะ ป้านาถบอกแล้ว เหรียญนี้ถือว่า จริงๆแล้วเขาก็เกือบเกือบจะตีเป็นชำรุดแหละ นะคะ แต่ก็โอเคให้ได้อยู่ แต่ถ้าบิ่นอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ขอบนี้บิ่นมาก ถ้าบิ่นถ้าอย่างนี้นะคะ ชำรุดค่ะบิ่นมากๆนะคะ คือ เข้าใจเนาะเป็นน่าซื้อมาขายอะค่ะ อันไหนที่แบบชำรุดเยอะๆขายต่อไม่ได้นะคะ อันนี้เห็นใจกันหน่อย นะคะ ชำรุดเยอะๆเนี่ยค่ะ อันนี้คือเขาบิ่นเห็นไหมคะ บิ่น บิ่นขอบบิ่นเยอะมาก ถ้าอย่างดำอ่ะป้านายังคิดว่าจะพอแก้ไขได้ดำๆนะคะ แต่ถ้าบิ่นอย่างเงี้ย ดำเยอะค่ะ แต่บิ่นบิ่นไม่เยอะนะคะ อย่างดำดำป้านาคิดว่าน่าจะพอแก้ไขได้ฟื้นฟูได้ แต่ถ้าบิ่นหรือว่ากินผิว อันนี้ก็กินผิว อันนี้ฟื้นฟูไม่ได้แล้วนะคะ แต่เอาไม่เป็นไร เอาเป็นว่าอย่างนี้นะคะ คุณคุณสุบิน เออคุณสุทิน เอาเป็นว่าป้านาถขอ ขอสองเหรียญพอนะคะ ทั้งหมดส่งมาเจ็ดสิบเหรียญ เจ็ดสิบเหรียญป้านาถขอหักสองเหรียญนะคะ เพราะว่าเหรียญเนี้ยไม่ได้แน่ๆเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เหรียญนี้ไม่ได้ เหรียญอื่นๆก็เอาเป็นแบบไม่อยากจะหักกันเยอะเนาะ เอาเอาขอสองเหรียญแล้วกันนะคะ ก็คิดให้หกสิบแปดนะคะ เนี่ยเออเนี่ยสองเหรียญชัดเจนเลยค่ะเนี่ย อย่างเงี้ยบินแน่นอนนะคะ อย่างนี้อันอื่นก็อ่ะพอก้อมแก้มได้บ้างไม่ได้บ้างไม่เป็นไร แต่ถ้าจะไม่หักเลยนะคะ ให้ทั้งหมดเต็มเจ็ดสิบนะ ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ มันเข้าเนื้อแน่ๆนะ ก็ขอแล้วกันนะคะสองเหรียญสองเหรียญก็สามสิบบาทเนาะ แต่ก็ให้หน้าเหรียญนะคะ ให้สิบบาท เอ้ให้ให้หนึ่งบาทเท่าหน้าเหรียญ นะคะสองเหรียญนะคะ ถือว่าขอกันเนาะจริงๆอ่ะป้านาถไม่อยากจะ ไม่อยากจะลดไม่อยากจะหักเลยนะคะ อยากให้เต็มทั้งหมดอ่ะ แต่ไม่ไหวจริงๆค่ะ เขาที่ป้านาถขอสองเหรียญน่ะ ไม่ใช่ว่า เสียแค่สองเหรียญนะคะ เห็นไหมคะทุกคนก็เห็นเนาะเสียเยอะมากเนี่ย อันเนี้ยไม่ได้แน่ๆนะคะ แต่ก็เอาขอแค่นี้พอสองเหรียญนะคะ ช่วยๆกัน ค่ะ อยากให้หมดแหละอย่างคนที่มาขายหน้าร้านป้านาถอะไรคนก็คงจะเห็นในคลิปที่ป้านาถทำ บางคนมาขายไม่ได้เลยสักเหรียญหนึ่งมาจากต่างจังหวัดไกลๆอ่ะป้านาถยังต้องให้ค่ารถอะค่ะสามร้อยสี่ร้อยป้านาถก็ให้ไปนะคะให้สงสารเขาเขาสามา ก็ช่วยค่ารถไปเพราะเขาตั้งใจมาหาป้านาถจริงๆ เขาเหรียญเขาขายไม่ได้เป็นเหรียญแบบที่ที่ไม่ได้รับซื้ออะค่ะหลายคนก็คงเข้าใจเพราะเขาเพราะเขาดูอะไรที่มิจฉาชีพมาว่าเหรียญ เหรียญที่เขาถือมาน่ะราคาเป็นหมื่นเป็นแสนแต่เขาบอกไม่ไปขายให้พวกมันหรอกจะมาขายให้ป้านาถ <laughs> ก็เข้าใจได้นะป้านาถให้ค่ารถกลับไป อ่ะมาคุยกันเรื่องเหรียญของเราดีกว่าเนาะเหรียญครุฑค่ะ เหรียญครุฑบาทหนึ่งเจ็ดนะคะรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท บินดำมากๆไม่รับนะคะยังขอบินอย่างเงี้ยค่ะคิดให้เท่าหน้าเหรียญนะคะบอกก่อนบอกทุกคนเลยนะคะนะบอกทุกคนนะบินอย่างนี้นะคะบินเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะบิน คิดให้เท่าหน้าเหรียญนะคะหนึ่งบาท เพราะฉะนั้นก็อย่าส่งมานะคะทางที่ดีอย่าส่งมาเลยดีกว่าเนี่ยค่ะอย่างเงี้ยค่ะบินมากๆอย่างเงี้ยนะคะ คิดให้หนึ่งบาทเท่าหน้าเหรียญ ถือว่าเป็นเหรียญชำรุดค่ะเพราะพนักพนักเน้นย้ำไปแล้วนะในใบรายการที่รับซื้อบอกเหรียญชำรุดไม่รับนะคะเหรียญบิดเหรียญดำมากๆอ่ะไม่รับเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ได้แน่ๆแต่ขอหักแค่สองเหรียญ เหรียญครุฑนะคะรับซื้อทุกเหรียญทุกเหรียญที่เป็นครุฑอันนี้จะเป็นครุฑบาทหนึ่งเจ็ด เป็นเหรียญที่มีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยที่ไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดนะคะ มีความ เชื่อเรื่อง พุทธคุณ ด้วยเลขศาสตร์จากดวงดาวโหราศาสตร์ด้วยลักษณะขององค์พญาครุฑวันเดือนปีเกิดวันเดือนปีผลิต ประจบกันพอดีนะจะโดยบังเอิญหรือตั้งใจก็ไม่แน่นะคะแต่ทุกอย่างมันมามาประจบกันพอดี ครุฑบาทหนึ่งเจ็ดมีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดนะคะมีความเชื่อเรื่อง เรื่องเอ่อพุทธคุณเรื่องคงกระพันเรื่องเมตตามหานิยม เยอะค่ะความความเชื่อความเชื่อเกิดจากจากความศรัทธานะเขานิยมพกครุฑ ติดตัวไปไหนมาไหนเดินทางคลาดแคล้วปลอดภัย เห็นข่าวแว่วๆมาว่าทหารที่รบชายแดนเขาก็พก พกเหรียญบาทครุฑ แบบนี้เลยนะคะพุทธคุณขององค์พญาครุฑนะคะที่เอ่อ ที่ ชัดเจนนะคะที่พุทธคุณขององค์พญาครุฑที่กล่าวมากล่าวอ้างกันนะคะก็จะมีแปดประการด้วยกันค่ะด้วยรูปลักษณ์ขององค์พญาครุฑครุฑเขาจะครบดินน้ำลมไฟอยู่ในเหรียญเดียวกัน อย่างเช่นนะคะเหรียญกลมก็คือธาตุลม แล้วก็น้ำหลอมเหลวโลหะ ก็เป็นมีธาตุน้ำแฝงอยู่ สองกับห้าบวกกันเป็นธาตุดินหนึ่งกับเจ็ดบวกกันเป็นธาตุไฟเหรียญนี้จึงอยู่จึงครบ ธาตุค่ะดินน้ำลมไฟอยู่ในเหรียญเดียวกันแล้วด้วยลักษณะขององค์พญาครุฑกลางปีกนะคะกลางปีกบินเหยียดขาตรงพร้อมที่จะเนี่ย เอ่อ กรงเล็บอ่ะ กลางกรงเล็บเหยียดขาตรงกลางกรงเล็บพร้อมที่จะจิก โฉบเฉี่ยวได้ตลอดเวลานะคะ ด้วยอิทธิฤทธิ์แรง ของธาตุลมจากเหรียญกลมนะคะเป็นธาตุลมส่งผลให้องค์พญาครุฑมีอิทธิฤทธิ์ยิ่งขึ้น เนี่ยค่ะ นอกจากจะมีธาตุครบดินน้ำลมไฟแล้ว ด้วยลักษณะขององค์พญาครุฑนะคะก็อย่างที่ป้านาถกล่าวอ้างไปค่ะ มาดูเหรียญอื่นกันต่อเนาะเหรียญครุฑ บาทหนึ่งเจ็ด กันไปแล้วอ่ะมาดูเหรียญ เหรียญอื่นๆมีเหรียญอะไรมา โอ้นี่ก็เหรียญครุฑอีกเช่นกัน